สวัสดีค่ะ คนเกิดปีขาลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีขาลค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าชีวิตของคนเกิดปีขาลนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคมนะ สถานการณ์แบบไหนนะคะ ที่จะสร้างปัญหาให้เรานะ หรือจะมีเรื่องอะไรดีๆนะคะ ทุกอย่างจะราบรื่นดีไหม อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ มาดูกันค่ะ แม่หมอใช้ไพ่สี่ใบนะคะ มีนาคมนี้คนเกิดปีขาลนะคะ ราชินีดาบค่ะ เป็นใบแรกค่ะ The Star ค่ะ The Magician นะคะ สี่ไม้ค่ะ ถือว่าไพ่ออกมาดีทุกใบนะคะ ไพ่ออกมาดีทุกใบนะ จะมีช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ที่คุณจะรู้สึกเหมือนกับเออ มันก็มีเรื่องกดดันบ้างเล็กน้อยนะ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังเยอะนะ ต้องดึงเอาความเข้มแข็งของเราออกมานะคะนะมาว่ากันแต่สามสัปดาห์สุดท้ายนะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่นะคะ สามสัปดาห์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมด แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะดีทุกเรื่องด้วยนะคะ ดีทุกเรื่องด้วยนะ เรื่องเงินอาจจะไม่เด่นมาก เพราะไม่มีไพ่เงินที่เป็นไพ่โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการงานหรือความรักเองค่อนข้างที่จะจะเด่นเหมือนกัน สำหรับการงานคนเกิดปีขาลค่ะ สัปดาห์แรกนะคะนะคุณอาจจะนะได้รับแรงกดดันบางอย่างนะคะ จากผู้หญิงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นนะเพื่อนเพื่อนร่วมงาน เป็นหุ้นส่วน เป็นเจ้านาย อันนี้ก็เป็นไปได้ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าสร้างแรงกดดันให้คุณทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แต่ถ้าคุณเองคุณเป็นคนเกิดเออคุณเป็นผู้หญิงปีขาลนะคะ ตัวคุณอาจจะต้องเข้มงวดนะคะนะเข้มงวดกับตัวเองหนึ่งละมันมีปัญหาต้องจัดการเยอะนะคะ หรือบางทีอาจจะต้องนะดูว่าสถานการณ์ไหนนะในเรื่องของการงานของเราที่เราจะต้องเข้มงวดนะคะ แล้วก็นะเอ่อเรียกได้ว่าเอาจริงเอาจังมากหน่อยนะคะนะหรือสถานการณ์ไหนที่ต้องประนีประนอมนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องวางดาบวางอาวุธเราลงก่อนนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการประนีประนอมอารมณ์อร่วยยืดหยุ่นบ้างนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันไปได้ดี ก็ต้องดูกันตามหน้างานนะคะนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายปีขาลเนี่ยแน่นอนว่านะมีผู้หญิงคนนึงกดดันคุณทำให้คุณไม่สบายใจ หรืออึดอัดใจหรือทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่านะทำงานอย่างเคร่งเครียดมากจนเกินไป อันนี้ก็ต้องดูกันตามสถานการณ์นะคะ โดยภาพรวมแล้วอยู่ในจุดที่จัดการได้เพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะคะนะแต่แค่สัปดาห์เดียวอดทนเอานะสำหรับคนเกิดปีขาลนะสัปดาห์ที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะคะนะสัปดาห์ที่สองข่าวดีเรื่องงานเริ่มเข้ามานะคะนะการงานเนี่ยถือว่า ราบรื่นแทบจะไม่มีอุปสรรคงานไม่หนักไม่เหนื่อยด้วยนะคะมันจะมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาอยู่แล้วนะซึ่งถือว่ามีจะเรียกว่ามีโชคด้านการงานก็ว่าได้นะคะนะและต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์ที่สามด้วยค่ะ สัปดาห์ที่สามเนี่ยจุดเด่นจะอยู่ที่ในเรื่องของการนะการพูดจาการเจรจานะคะนะการใช้คำพูดคำจาของเราเรื่องการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะหรือการติดต่อต่างๆนะคะรวมถึงนะความเฉลียวฉลาดของคุณในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะทุกอย่างแก้ไขหมดเลยนะคะหรือบางท่านนะคะเริ่มต้นกิจการใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่พวกนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณเองต่อให้มันเป็นเรื่องใหม่ๆคุณก็เรียนรู้เร็วๆนะคะนะเรียกได้ว่าความน่าเชื่อถือการได้รับการยอมรับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นหมดเลยมีอุปสรรคก็เอาชนะอุปสรรคได้นะคะนะความเฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิภาณของคุณรวมถึงคำพูดคำจาความน่าเชื่อถือมาหมดเลยนะขอแค่พูดเยอะๆแสดงออกเยอะๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า ดึงเอาพลังเอาเสน่ห์ของคุณเอาความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของคุณมาลงมืออย่างจริงจังนะคะสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สี่ยังสำเร็จต่อเนื่องนะคะข่าวดีนะความสำเร็จของงานเรียกได้ว่าเกินครึ่งทางค่ะเฉลิมฉลองได้นะคะ คนตกงานนะคะนะใครที่ตกงานไปสมัครงานเนาะนะสัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่นะคะโดดเด่นที่สุดสัปดาห์ที่สองมันอาจจะดีจริงนะคะนะเป็นไพ่ของความสุขเป็นไพ่ของความสบายใจแต่ว่าสำหรับคนตกงานอาจจะยังตกต่อแต่ว่าเป็นการตกงานที่สบายอะค่ะนะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในลักษณะที่ว่าไม่ไม่ต้องรีบร้อนสมัครงานก็มีกินมีใช้ชีวิตสบายนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองไม่กระตือรือร้นด้วยก็ได้แต่ถ้าคุณกระตือรือร้นก็สามารถที่จะนะมีโอกาสดีๆได้นะคะในช่วงสัปดาห์ที่สองแต่ว่าที่ถ้าเด่นจริงๆคือสัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่นะคะเราจะเห็นแบบว่าเห็นน้ำเห็นเนื้อนะเห็นอะไรที่มันจริงๆจังๆนะคะถือว่าเป็นดวงดีมากๆค่ะนะในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะนะสถานการณ์คนเกิดปีขาลเอ่อ แต่ละท่านอาจจะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะนะช่วงการเงินก็จะตึงมือหน่อยช่วงสัปดาห์แรกนะนะก็ต้องเข้มงวดกับการใช้จ่ายต้องมีวินัยนะคะนะต้องใช้เหตุใช้ผลนะคะอะไรที่มันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยอะไรที่ตัดได้ค่าใช้จ่ายไหนตัดได้ต้องตัดตัดตัดนะคะเพราะมันอาจจะมีมีสถานการณ์ที่มันเงินตึงตัวหน่อยอาจจะไม่คล่องมากนะคะ พอสัปดาห์ที่สองก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะนะมันมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามานะคะตัวเงินอาจจะยังรออีกหน่อยนะแต่ข่าวดีเรื่องเงินก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะตัวคุณก็เริ่มมีจับจ่ายใช้สอยสบายเนาะนะหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเป็นก้อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเติมบ้านนะคะนะหรือซื้อของเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีจ่ายเป็นก้อนไปบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เราเอ่อเงินตึงมือนะคะมันยังยังคล่องตัวอยู่เนาะนะมันมีความมั่นคงพอสมควรนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเรารู้ว่ามันมีข่าวดีเข้ามานะโอกาสจะได้เงินในอนาคตก็ก็มีสูงมากนะคะ สัปดาห์ที่สามนะคะนะหาเก่งต้องบอกว่าเป็นเป็นเอ่อพูดจาพูดอะไรได้เงินได้ทองอะค่ะนะเพราะฉะนั้นพูดเยอะๆเรียกได้ว่าคำพูดของคุณจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นนะก็พูดเยอะๆในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะนะหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็จะจะได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะเป็นเอ่อหรือ งานอะไรก็ตามแต่ที่ต้องโชว์นะโชว์เสน่ห์ของคุณต้องพูดเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่านะเข้ากับดวงในเรื่องของการเงินนะคะ นะ ที่ต้องระวังคืออะไรคุณคุณรู้ว่าคุณจะหาเงินจากไหนนะทำอะไรก็ได้เงินนะคะแต่ว่าก็ได้มาก็จ่ายไปเยอะเช่นเดียวกันเพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าใช้เก่งอะค่ะใช้เก่งแล้วไม่เก็บเลยนะเพราะว่าคุณเองคุณเปย์ตัวเองเปย์คนอื่นเปย์เรียกได้ว่าใจกว้างนะใหญ่ใจโตนะคะก็จะนะจ่ายเงินกับการดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะเอาเป็นว่าหาได้เยอะก็ใช้เยอะค่ะนะช่วงสัปดาห์ที่สี่ การเงินก็ยังคล่องตัวต่อเนื่องนะคะความสำเร็จของงานนะคะนะนำพาในเรื่องของเงินเงินทองทองทำให้การเงินของคุณดีขึ้นด้วยนะคะดีมั่นคงนะคะนะรายจ่ายล่ะนะรายจ่ายก็จ่ายเพื่อคนรักจ่ายเพื่อคนในครอบครัวนะจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของงานเลี้ยงนะคะหรือว่าเอ่องานเขาเรียกว่างานมงคลต่างๆก็อาจจะทำให้เราต้องมีเออมีจ่ายเงินมากขึ้นหน่อยนะคะแต่ในขณะเดียวกันการที่คุณเข้าสังคมนะคะความสัมพันธ์ทางสังคมของคุณ connection ของคุณนะคะเวลาเราไปงานโน่นนี่นั่นเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะสร้างประโยชน์นะคะสร้าง connection ทางการเงินแล้วก็มันจะเกิดเขาเรียกว่ามีผลประโยชน์ทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ทางสังคมนะคะในช่วงสัปดาห์ที่สี่นะดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปปฏิเสธงานเลี้ยงบางทีงานเลี้ยงวันเกิดงานแต่งงานพวกนี้นะคะบอกว่าเออไม่อยากจะจ่ายมากขึ้นเราไม่ไปดีกว่าประมาณนี้นะคะ ดูดีๆว่าบางทีมันอาจจะนะสร้าง connection นะคะมีความสัมพันธ์นะที่จะสร้างเป็นโอกาสทางการเงินขึ้นมาได้นะคะก็ต้องพิจารณาด้วยภาพรวมแล้วแม่หมอมองว่าการเงินของคุณเนี่ยนะในเดือนมีนาคมเรียกได้ว่าดีสมใจนะคะนะอย่าจ่ายเยอะแค่นั้นเองนะคะ ความรักล่ะคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าสองสัปดาห์แรกนะคะนะเอ่ออาจจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะนะอาจจะมีเข้ามาให้พิจารณาบ้างแต่ว่าก็เหมือนกับว่าเราอาจจะนะเจอคนที่บางทีเขายังปิดกั้นตัวเองอยู่นะหรือว่าเป็นตัวเราที่ยังไม่ไว้ใจใครนะคะมีคนเข้ามานะถ้าไม่ถูกใจฉันก็ปล่อยทิ้งปล่อยเอ่อคือบางทีอาจจะ นะยังผิดหวังจากความรักครั้งเก่านะคะเป็นช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองยังอยากจะอยู่แบบโสดๆไปก่อนประมาณเนี้ยเนาะนะแต่ช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะสัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่มีแนวโน้มนะคะนะจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยโดยที่ตั้งแต่สัปดาห์ที่สามนะคะโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะเจอคนที่มีเสน่ห์นะออกแนวเจ้าชู้หน่อยนะคะนะแต่ว่ายังเอาจริงเอาจังไม่ได้แต่ว่าคุณเองคุณอาจจะเขาเรียกว่านะคุยไปก่อนเพราะว่านะเราอาจจะหลงเสน่ห์เขาเขาอาจจะหลงเสน่ห์เรามันมีความไม่แน่นอนมันมีความไม่นิ่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอไพ่สัปดาห์ที่สี่มันดีอะค่ะนะเพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจเอ๊ะเขาจะหลอกเราไหมเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าแต่สัปดาห์ที่สี่มีโอกาสที่จะมีนัดเดทนะคะมีนัดเดทนัดกินข้าวหรือเปิดตัวเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนเปิดตัวกับครอบครัวออกงานด้วยกันนะคะนะอาจจะนะคำแนะนำอาจจะยังเป็นเพื่อนแต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยจะเหมือนกับว่า ก็ควงไปงานแต่งควงไปอะไรงานมงคลอะไรพวกแบบนี้นะนั่นหมายความว่าพิเศษและมากกว่าเพื่อนแหละนะคะจะเป็นแบบฟีลประมาณนั้นนะหรือบางท่านก็อาจจะมีขอเป็นแฟนในช่วงสัปดาห์ที่สี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นดวงดีมากๆในเรื่องของความรักช่วงสัปดาห์ที่สี่ ส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็เช่นเดิมนะคะ สัปดาห์แรกนะคะสัปดาห์แรกก็จะมีตึงๆหน่อยนะมีความตึงเครียดเล็กน้อยนะคะจากฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์ฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเข้มงวดจูจี้จุกจิกนะอยากจะสั่งการอยากจะควบคุมแฟนอยากให้แฟนอยู่ในอยู่ในเขาเรียกว่านะอยู่อยู่ภายใต้การควบคุมสั่งอะไรก็ต้องทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายปีขาลนะคะคุณยอมยอมแฟนคุณไปนะคะเขาสั่งอะไรเขาอยากได้อะไรคุณตามใจเขาเลยนะมันจะทำให้บรรยากาศความรักมันมันดีขึ้นไม่ต้องมาเคร่งเครียดไม่ต้องมาแบบว่าเออกังวลใจนะคะมันมันจะมันจะไม่ตึงเครียดเนาะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงปีขาลนะคะเราต้องเบาๆหน่อยนะดึงเอาความอ่อนโยนออกมาอย่าเอาความเข้มงวดออกมานะคือบางทีคนเกิดปีขาลเนี่ยนะเป็นคนที่เขาเรียกว่านะพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะจะไปเอาอกเอาใจใครก็ไม่ถนัดไม่ไม่คล่องสักเท่าไหร่ไม่ถนัดทางเอาอกเอาใจคนคนนะคะนะคุณคุณคุณออกแนวแบบว่าเออแข็งๆหน่อยอยู่แล้วอะเนาะเออไม่ใช่คนนุ่มนวลนะคะแต่ว่าช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเพื่อให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเราต้องดึงเอาความอ่อนโยนความความนุ่มนวลออกมาแล้วก็เออเอาอกเอาใจแฟนให้มากหน่อยนะคะมันก็จะมีความสุขมากขึ้นเนาะ สัปดาห์ที่สองนี่ดีนะคะนะเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะนะต่อให้ตัวไม่ติดกันต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เอาใจใส่กันแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีความสุขในมุมของตัวเองนะคะ สัปดาห์ที่สามนะคะสัปดาห์ที่สามเป็นสัปดาห์ที่ทำยังไงก็ได้นะคะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนตื่นเต้นมีชีวิตชีวานะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเฉยๆนะคุณเฉยๆคุณก็ไม่ได้อยากเจอนะเจอก็ได้ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะคุณเฉยๆนั่นหมายความว่าสัปดาห์ที่สามถ้าคุณรู้สึกธรรมดาเฉยๆนะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนปกติเนี่ยนั่นหมายความว่าแฟนคุณเขาต้องการความตื่นเต้นเขาต้องการความมีชีวิตชีวานะคะคุณต้องเป็นความตื่นเต้นให้เขาสร้างความตื่นเต้นสร้างอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ให้หัวใจเต้นแรงให้มันให้ความสัมพันธ์มันมันมันหวือหวามีชีวิตชีวาช่วงสัปดาห์ที่สามนะคะนะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความรักของคุณเพราะฉะนั้นคุณเตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะนะถ้าแฟนคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์นะคะคุณต้องเป็นฝ่ายเซอร์ไพรส์แทนนะคะต้องทำนะคะนะเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันมันมีชีวิตชีวามากขึ้นต่อให้เรารู้สึกเราเบื่อแต่ว่าแฟนเราเขาเขาเขาก็เบื่อเหมือนกันเขาต้องการอะไรที่มันตื่นเต้นนะคะต้องทำค่ะ นะช่วงสัปดาห์ที่สี่เป็นช่วงอะไรที่ดีมากนะคะนะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะออกงานด้วยกันนะคะหรือบางทีไม่ได้ออกงานด้วยกันก็มีกิจกรรมในครอบครัวที่มีความสุขนะคะเรียกได้ว่าขาเตียงแข็งแรงสุดๆนะคะคนที่คบกันแล้วยังไม่ได้แต่งงานนะนะช่วงสัปดาห์ที่สี่เป็นช่วงเป็นฤกษ์ดีเลยนะคะสำหรับการจัดงานมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็นงานมั่นหมายการแต่งงานหรือบางทีนะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานพวกนี้นะคะสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจัดเลยนะคะนะถือว่าฤกษ์ดีมากๆนะคะ ในส่วนของเอ่อเรื่องของสุขภาพล่ะนะคะสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงนะคะหน้าไพ่ออกมาดีทั้งหมดเลยนะคะณจุดอ่อนนะคะจุดอ่อนอาจจะดูในเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดความกดดันนะคะการที่นะเป็นคนที่พอมุ่งมั่นอะไรนี่ก็จะแบบว่าก็จะลุยอยู่ตรงนั้นอาจจะมีไมเกรนขึ้นได้นะคะไมเกรนปวดหัวประมาณนี้นะคะนะหรือบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะคะปวดคออะไรแบบนี้นะคะปวดคอ ขออภัยค่ะ เขาเรียกว่า มีไออะไรแบบนี้นะคะมีไอมีเจ็บคอพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ดูแลตามอาการค่ะ ดวงคนเกิดปีขาลค่ะประจำเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ